นะคะ วันนี้มาทำงานจังหวัดนะคะ มาทำงานต่างจังหวัดนะคะ พาให้เพื่อนๆดูทะเลนะคะ ที่นี่คือขนอมนะคะ ขนอมนครศรีธรรมราชนะคะ ทะเลสวยมากค่ะ บอกเลยทะเลสวยมากนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทะเลสวยมาก เป็นถนนที่สวยมากด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาทำสีนะคะ เรามาทำสีผมที่นครศรีธรรมราชนะคะ มาแปลงโฉมนะคะ เรามาแปลงโฉมให้ให้คนนครศรีธรรมราชสวยนะคะ ให้สวยๆนะคะ นี่นะคะ นะคะ บอกเลยว่าเลิศมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูสวยจริงนะคะ อ่า เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย นี่สวยมาก นี่ค่ะ แล้วให้ดูทะเลสวยๆเลยนะคะ ดูทะเลสวยๆ นี่ค่ะ นี่สวยมากค่ะ นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ สระว่ายน้ำอยู่ใกล้ทะเลนะคะ ที่นี่คือขนอมโรงแรมซันไลท์นะคะ ขนอมโรงแรมซันไลท์อยู่ติดริมทะเลเลยนะคะ นี่ค่ะคือโรงแรมคือเรามาทำเรามาจัดงานที่นี่นะคะ มาจัดงานที่โรงแรมซันไลท์ขนอมนครศรีธรรมราชนะคะ ก็คือสวยงามค่ะ ก็เราก็เลยเอาทะเลมาฝากให้กับผู้ชมนะคะ เอาทะเลมาฝากให้ชมผู้ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามเอิ้นธนพรมาโดยตลอดนะคะ เราก็เอาทะเลนะคะ ทะเลสวยมาให้ชมกันค่ะ นี่นะคะ ทะเลสวยๆงามๆนะคะ บอกเลยสวยมาก คนก็มาเล่นกันแบบว่าได้แบบเยอะมากเลยนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีเรือด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีเรือหาปลานะคะ ดูนะ มีเรือหาปลาทางนู้นนะคะเขาจะมีฝั่งนู้นนะคะ เขาจะมีคนลงเล่นเรือเล่นน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือขนอมนะคะ น้ำเขาก็จะไหลผ่านนะคะ เข้าตามสวนนะคะ น้ำทะเลเห็นไหมคะ น้ำทะเลเขาก็จะล้นมาแล้วก็ไหลเข้าไปในสวนนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ไหลเข้าไปในสวนเลยนะอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ที่นี่แบบน่าอยู่มากบรรยากาศดีมากเลยนะโอ้โหมีเรือ ดูเขาพายเรือนะคะ พายเรือเอาดู ซูมซูมซูม โหพายเรืออย่างไกลเลย นะคะ สวยงามจริงๆ บอกเลยว่าเอามาฝากนะคะเอาทะเลมาฝากนะคะแค่นี้นะคะ เอาทะเลมาฝากเพื่อนๆนะคะ